โรงแรมน่ารักจังเลยค่ะลูกค้า
ผมขอห้องสวีทที่หนึ่งครับ
ได้เลยครับ จ๋า
พี่มิง
นี่ รู้จักกันเหรอ
รู้จักสิครับรู้จักดีด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็น
เป็นเพื่อนค่ะเพื่อนร่วมชั้นกันนะคะพี่โจก็เลยรู้จักกัน
อ๋องั้นผมขอห้องสวีท วี ไอ พี ที่หนึ่งครับ อ๋อแล้วก็ผมขอไวน์ขวดที่ราคาแพงที่แพงที่แพงที่สุด ไปเสิร์ฟที่ห้องผมด้วยนะครับ เพราะผมต้องการสร้างบรรยากาศให้มันโรแมนติก
ได้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปเองนะ หวาน เตรียมไวน์ให้ลูกค้าด้วยล่ะ ทางนี้เลยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ห้องแบบนี้คุณลูกค้าโอเคไหม พอที่จะสร้างบรรยากาศที่มันโรแมนติกได้บ้างไหมครับ
ดีเลยครับ งั้นผมเอาห้องนี้แหละ
ตกลงครับงั้นผมขอตัวนะครับ
นั่งดีกว่าจ้ะ
ค่ะ
ไหนจ๊ะ
ไวน์มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ไวน์มาเสิร์ฟแล้วค่ะพี่โจ
ก็ช่างไวน์สิจ๊ะ นี่แค่ไวน์กับพี่สองคนแค่นี้นะจ๊ะ
พี่โจพนักงานก็อยู่
ห้องเนี้ยมีแค่เราสองคนนะ
พี่โจป้า พนักงานก็อยู่
เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะ
ขับใจจ้ะ
ค่ะ นี่เป็นไวน์ที่แพงที่สุดของทางโรงแรมเราเลยนะคะ ขอตัวกันนะคะ
ชนแก้วค่ะที่รัก
หวานหวานทางนี้ เป็นไงบ้าง
เรียบร้อย ฉันเทยาขับถ่ายหมดขวดเลย รับรองไม่มีทางได้สวีทกันหรอก
เยี่ยมมากเลยหวาน คิดเหรอจ๋า ว่าพี่จะยอมให้จ๋านอกใจพี่ฟรีๆ ผู้หญิงหลายใจอย่างจ๋าต้องโดนเอาคืนซะบ้าง มานะ
พี่ว่าตอนนี้นะจ๋าถึงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มของเราแล้ว
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่โจ ง่าว โอ๊ย
เสียงอะไรอะจ๊ะ
เออ คือว่า พี่โจอย่าไปใส่ใจเลยนะคะมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ เรามาต่อกันดีกว่านะคะ อุ๊ย พี่พี่โจคะ หนู ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะพี่โจรอแป๊บหนึ่งนะ
ได้จ้ะที่รัก
พร้อมแล้วค่ะ อ้อ โอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วค่ะพี่โจ
มาจ้ะ
แป๊บหนึ่งนะคะพี่โจ
อีโถ่ย เฮ้ย
พี่โจอะทำไมไม่รอกันเลยอะคะ
เฮ้ยจ๋า นี่จ๋าแต่งหน้าบ้าอะไรของจ๋าเนี่ย
อะไรอะคะหนูก็แต่งปกติอะก็รีบมาตามพี่โจแหละ ว้ายว้ายฝนฝนตก
โอ๊ยนี่มันมันบ้าอะไรของกูเนี่ย
ฮะฝนตกนี่นะ
คุณลูกค้าคะ
เนี่ย
เข้าร่มก่อนนะคะมาค่ะ
ก็ดี
ไปค่ะ
ว้ายรอด้วยสิ
โอ้มาค่ะมาค่ะ
เฮ้ยจ๋าวุ่นวายน่ารำคาญว่ะ หาทางขึ้นมาเองแล้วกัน พี่จะกลับละ จ่ายค่าห้องให้ด้วยนะ เฮ้ยไอ้ผีปอบมึงเอ้ย
พี่โจ ไอ้บ้าไอ้จ้า เอ้า
เป็นยังไงบ้างล่ะ ทั้งคลื่นไส้ ทั้งท้องเสีย ทั้งตกน้ำ เอ๊ะความชั่วในตัวจ๋าเนี่ย คงไหลออกจากไส้ไปหมดแล้วมั้ง แถมจะโดนล้างเสนียดด้วยน้ำอีกอ่ะเอ๊ะ หรือว่ามันล้างไม่หมดเพราะมันซึมเข้าไปในสันดานของจ๋าแล้วอะฮะ
พี่หมิงพูดบ้าอะไรอะ อย่าบอกนะ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นพี่เป็นคนทำอ่ะ พี่ทำแบบนี้กับหนูได้ไงอ่ะถ้าหนูตายขึ้นมามันจะทำยังไงฮะฮะ
พ่อนะจ๋า โดนแค่นี้ไม่ตายหรอกนะ ขนาดจ๋านอกใจกับพี่เท่ากับพี่แบบเนี้ยพี่ยังไม่เห็นตายเลย ต่อไปเนี่ย จ๋าก็อยู่คนเดียวไปเถอะนะเพราะว่าไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่อยู่กับผู้หญิงหลายใจแบบจ๋า
พี่มิงพี่มิงพี่มิง
จ๋า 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 จ๋าจ๋าไปได้จ๋า จ๋า เฮ้ย
พี่มิง
ตื่นแล้วเหรอจ๋า ตื่นแล้วก็โทรเรียกญาติด้วยแล้วกันพี่ไปละ
พี่มิง อย่าเพิ่งไปนะคะ หนูขอโทษอ่ะ
ขอโทษงั้นเหรอ จ๋า จ๋าคิดว่ามีเหตุผลอะไรที่สมควรจะโทษในคนที่มันนอกใจขอโทษ เพื่อให้ตัวเองสบายใจแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นน่ะนะ และไอ้คนที่มันโดนนอกใจล่ะมันต้องฝังใจไปอีกนานแค่ไหน
พี่มิง หนูขอโทษนะคะ ที่หนูต้องทำแบบนั้นน่ะก็เพราะว่า หนูอยากหาผู้ชายรวยๆแล้วก็หลอกเอาเงินมันมาให้พวกเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างสบายไงคะหนูทำเพื่อพวกเรานะ
ปล่อยจ๋า วิธีหาเงินไปตั้งเยอะตั้งแยะ แต่จ๋าเลือกใช้วิธีนี้เองนะจ๋าไม่เคยมั่นใจที่ใช้ชีวิตอยู่พี่อยู่แล้ว เราสองคนจบกันแบบนี้มันก็ดีแล้วนะ
แล้วถ้าหนูขอโอกาส เราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นล่ะ เราจะกลับมาคบกันได้ไหมคะนะคะ
จ๋า จ๋าไม่ต้องปรับปรุงตัวเองหรือว่าทำอะไรเพื่อพี่หรอกพี่ไม่เอา ถ้ามันดีมันก็ดีตั้งนานแล้ว เราสองคนไม่จบกันแบบนี้หรอก พักผ่อนต่อไปเถอะ
พี่มิงพี่มิง